สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะ มาดูวันนี้จะสื่อให้ดูว่าบอนสีฮกหลงนะคะ แตก แตกต่างกันตรงไหน ทำไมสีแดง สีไม่แดงนะคะ เห็นได้ชัดเลย ต้นนี้แม่ใหญ่แอ๊กปลูกเจอแดดตอนเช้าบ่ายก็ร่มนะคะ กระถางนี้หัวใหญ่กำลังแตกหน่อมาใหม่ใบยุบไปแล้ว อันนี้ใบจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสีป้ายแดงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันมาตื่นเต้นมาดูตรงนี้กระถางนี้นะคะ แม่ใหญ่แอ๊กยกออกมาตากแดดเลยนะคะ ซึ่งปลูกพร้อมกันนะคะ นี่อันนี้ใบยุบมันหายไปพอมันโตขึ้นมาปุ๊บ เมื่อก่อนมันจะเป็นใบเขียวพอเอามาตากแดดปุ๊บนะคะ เพียงแค่ สัปดาห์เดียวเองนะคะ ใบใหม่ นี่หลอดใหม่มาใหญ่ๆนะคะ อันนี้คนละหน่อละยอดละใบเลยนะคะ แตกหน่อแตกยอดมาเร็วมากเลยนะ นี่คนละยอดนะคะ หัวใหญ่ เห็นความแตกต่างตรงพอเอามาแล้วนี่ ใบเขาจะแดงมาเลยนะคะ เอามาตากแดดแล้วเนี่ย แดดร้อนมากเลย แต่รดน้ำทุกวันเนี่ยค่ะ ใบเขาจะเข้มต่างกันเลย สีแดงๆ ซึ่งกอนี้จะจืด กอนี้ก็ไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่นะคะ นี่ ตัวนี้ก็เริ่มค่อยๆ ป้ายสีมาแต่ช้านะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในร่มได้รับแสงแดดแค่ตอนเช้า ก็เลยเอามาให้ผู้ชมดูว่าถ้าอยากให้บอนสีมัน ป้ายสีจัดๆหน่อย ให้โดนแดดเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ เพราะเป็นฤดูหนาว แดดก็มันมันก็ไม่ได้ร้อนเปรี้ยงป้างเท่าไหร่นะ ก็พออยู่ได้ ก็เลยนี่แหละเห็นความตื่นเต้น อยาก จะเอามาตากแดด เดี๋ยวจะพยายามให้โดนแดดเยอะๆนะคะ ใครชอบก็ลองทำดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ